การฟื้นสอบต.ขึ้นมาใหม่ หลายๆ คนก็ฝากความหวังเอาไว้สูงว่าพอมีสอบต.ปุ๊บเนี่ยการแก้ไขปัญหาเขาจะต้องเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับความรุนแรงจะลดลงแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ความรุนแรงก็ยังคงอยู่และปัญหาก็ยังคงอยู่ ช่วงนี้เดี๋ยวมาถาม คุณหมอบ้างเพราะว่าเป็นคนอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับคุณหมอครับเท่าที่ติดตามดูการแก้ปัญหาของรัฐบาลหรือว่าของสอบต.เองเนี่ยที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยมันมีตรงไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ ผมเรียนชี้แจงอย่างนี้ว่าการแก้ปัญหาที่สอบต.ทำนี่เมื่อกี้ท่านพระนายก็ชี้แจงอยู่แล้วนะครับว่าให้ความเข้าใจกับพวกเราว่ามันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาทั้งหมด
อืม
มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ลดเงื่อนไข
อืม
ครับแต่ต้นตอของปัญหายังไม่ถูกแก้นะครับ
ครับ
เงื่อนไขต่างๆอย่างเช่นความอยุติธรรม
อืม
การไม่พัฒนา
อืม
การไม่มีส่วนร่วมในการพัฒนา
อืม
การลดโอกาสการให้บริการหรือมีส่วนร่วมในการปกครอง
อืม
ปัญที่ท่านพระนายบอกว่าเราอยากจะเพิ่มนะจำนวนค่าการที่เป็นคนพื้นที่ก็คือมีส่วนร่วมในการปกครองมีส่วนร่วมในการที่จะให้บริการกับคนพื้นที่ด้วยกัน เพิ่มครู 4,000 อัตราที่เลื่อนจากอัตราจ้างไปบรรจุเป็นวิธีพิเศษก็แล้วแต่นะครับหรือ O.1 ดร.1 ตำบลก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการลดเงื่อนไขและก็เพิ่มการมีส่วนร่วมในการปกครองของพื้นที่ที่ถูกละเลยมานาน
ครับ
การพัฒนาก็เช่นกันแต่แก่นแท้ของปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ วันนี้
ตกลงที่คุณพระนายพูดเนี่ยเหมือนกับ พยายามทำไม่ให้ปัญหามันลุกลาม
ครับ
แค่นั้นเองแต่ว่าไอ้ตัวแก่นนี้ยังไม่ได้เข้าไปแก้
ครับพยายาม ยังไม่ได้เข้าถึง
เป็นการปฐมพยาบาล
ปฐมพยาบาลแล้วก็พยายามยั้งมวลชนที่ยังอยู่กับรัฐให้คงอยู่เท่า
อ่า
ครับ
เดิม
อ๋อ
ห้ามเลือด
ยัง ห้ามเลื่อน เพราะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนั้นมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับความนิยมต่อสินค้าที่ฝ่ายหนึ่งเสนอมันจะมากขึ้น
ครับ อืม
สินค้าที่รัฐเสนอนี่เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วเพราะนั้นท่านพระนายนี่พยายามจะยั้งอยู่ตรงนี้แต่ในส่วนของทหารกับตำรวจก็คือพยายามที่จะปราบปรามผู้ที่อยู่ในร่วมกระบวนการ
อืม
แต่ในบางครั้งการปฏิบัติงานตรงนั้นมันมีความผิดพลาด
ครับ
อืม
อย่างเช่นว่าไปเอาไม่ผิดตัว ซึ่งตรงนี้มันจะมีองค์กรหลายองค์กรที่เข้าไปมอนิเตอร์ไว้คอยดูแลไว้คอยทวงดุลไว้อย่างเช่นสภาทนายความศูนย์นิติธรรม หรือว่ากลุ่มสันติภาพกลุ่มนิติธรรมเพื่อสันติภาพหรือสมาคมยุวมุสลิมประเทศไทยที่ทำงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนจะเข้าไปดูแลคอยถ่วงดุลกับการทำงานของรัฐเพราะรัฐมีเครื่องมือในมืออีกหลายอย่างอย่างเช่นพรกฉุกเฉิน
อืม อืม
กฎอัยการศึก
อืม
ก็สามารถควบคุมตัวก็ได้ใช่ไหมครับใครก็ได้เพราะฉะนั้นองค์กรเหล่านี้ NGO เหล่านี้จะเข้าไปถ่วงดุลไว้เพื่อไม่ให้เกิดเงื่อนไขใหม่
อืม
ตรงนั้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะ ให้ปราบปรามให้ถึงที่สุดอันนั้นก็เป็นหน้าที่อยู่แล้ว คนในพื้นที่เห็นด้วยครับ กับการปราบปรามหากคนนั้นได้กระทำความผิดจริง
ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยากจะให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามหลักนิติธรรม
อืม
เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเพราะเราเป็นนิติรัฐเรามีกฎหมายบังคับอยู่คงจะทำนอกเหนือไปจากกฎหมายไม่ได้นะครับอัน
ครับ
นั้นคือการเผชิญหน้าระหว่างรัฐและก็ฝ่ายกระบวนการที่มีอยู่ใช่ไหมครับ
ตกลง ฟังดูเนี่ยคุณหมอกำลังบอกว่าประชาชนชาวใต้สามจังหวัดภาคใต้เนี่ยอยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ
ระหว่างรัฐ แล้วก็มีขบวนการ
ครับผม
ตกลงกระบวนการเนี่ยมีแน่
กรรมการ เหตุไม่ได้ครับ
และกระบวนการนี้เขาต้องการอะไร
กระบวนการอันนี้เขาประกาศชัดเจนวันนี้ครับทุกวันนี้เริ่มลงมาแล้วครับแล้วก็ประกาศในสุเหร่าบ้างอะไรบ้างบอกว่าเขาต้องการทวงคืนดินแดนของเขาเขาเชื่ออย่างนั้น ประวัติศาสตร์ที่ว่าที่นั่นเป็นของเขาเขาขอทวงคืนก็ไม่ได้แบ่งแยกเขาบอกอันนั้นมิติของเขาถามว่าประชาชนนั้นอยู่ด้วย เหล่านั้นคือประชาชนอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ jermsak ครับประชาชนนี่ถือว่ารัฐ นี่เป็นเพียงเครื่องมือ จะเป็นรัฐใดอย่างไรนั้นเป็นเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญรัฐนั้นเขาไหม รัฐทำให้เขาอยู่อย่างมีศักดิ์ ทำให้เขามีส่วนร่วมในการดูแลและการปกครองไหมรัฐได้ทำให้เขามีการพัฒนาได้รับการศึกษาหรือไม่จะเป็นใครเท่าที่ผมสัมผัสประชาชนนั้นครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าความล้มเหลวของรัฐที่มีในอดีตนั้นไม่สามารถแสดงจุดนั้นได้มันก็เลยเป็นช่องโหว่ที่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเห็นไหมการอยู่ในสภาพอย่างนี้นี่คุณก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ
ครับ มาอยู่กับเรา
ถ้าอย่างนั้นความผิดพลาดในนโยบายของคุณทักษิณ เลิกสอบต.แล้วก็ยุบไอ้ เรื่องตำรวจเข้าจับ ที่มีส่วนไหมที่ทำให้ขบวนการ เติบโตขึ้นแล้วถึงกับประกาศออกมาเนี่ย
ครับคืออย่างนี้คงจะโทษตรงนั้นอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าการก่อตัวที่สามารถจะปฏิบัติ คิดว่าไม่น้อยกว่า กลับไปดูครับตั้งแต่ปี 2525 ครับ 2530 2530 นะครับตอนนั้นทุกอย่างสงบลงด้วยนโยบาย คนพื้นที่
ครับ
มีในบางกรณีที่ข้า ครับ
ครับ
นี่ด้วยความใจเย็น ว่าทุกอย่างหมดแล้ว ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการข่าวก็เริ่มผมจะใช้คำนี้ดีกว่านะครับ การก่อตัวมันก็เกิดครับจนกระทั่งมาถึงปี
ครับ
หนึ่งที่ผมเข้าใจนะครับแล้วหลังจากนั้นแนวนโยบายของทักษิณในรูปของความรุนแรง การไม่ยอมฟังใครความมั่นใจในตัวเองสูงและการปฏิบัติการที่โหด อย่างนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่กระบวนการสามารถจะอ้าง แรงศรัทธา
ดึงมวลชน
เรียกดึงมวลชนกลับมา นะครับในขณะที่ทางเราก็ใช้มาตรการ เอาการทหารนำ
ครับ
ประท้วงตาม ทางเขาที่เราไป
อืม
ฆ่าบุคคลคนที่นั่นอีกหลายๆคนใช่ไหมครับพอตอนหลังเราบอกว่ามีความผิดให้ขอโทษเสียเขาก็ไม่ขอโทษ
อืม
มัน เป็นที่สามารถจะพูดคุยตลอดในร้านน้ำชาร้านกาแฟทุกพื้นที่ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงื่อนไข ขณะนั้นครับมันเข้าทางของกระบวนการที่บอกว่าฉันเริ่มจุด ตามไปถึงกว่าท่าน พลเอกสรยุทธ์จะขึ้นมา นโยบายเหมือนที่ท่านพระนายบอกเมื่อกี้เราจะใช้ความสมานฉันท์ไม่ใช้ความรุนแรงนี่
ครับ
เรื่องมันไปใหญ่โตแล้วกว้างและก็ลึกแล้วครับ
อืม
อาจารย์ทราบไหมครับวันนี้มันไม่ใช่เพียงการเผชิญรัฐกับขบวนการเท่านั้น
อืม
แต่เริ่มเป็นการเผชิญหน้าระหว่างมุสลิมกับพุทธ
พอเริ่ม
ศาสนานะฮะ
ไม่ใช่ศาสนาครับผมยันว่าไม่ใช่เรื่องศาสนาเป็นเรื่องชาติพันธุ์เรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของรัฐ
อืม
สร้างรัฐสยาม แต่ว่าวันนี้ครับ เหตุผลใดก็แล้วแต่ โดย อาจจะ ท่าทีที่เข้าทางโดยส่วนตัวก็ได้ครับข้างบนเปลี่ยนแล้วก็ได้แล้วไปทำที่จะให้มีการชนระหว่างคนในพื้นที่ครับวันนี้ ในยะลาครับบ่อยครั้งครับมีการยกพวกตีกันระหว่างเยาวชนมุสลิมและเยาวชนไทยพุทธครับ
โอ้
เริ่มเป็นเรื่องอื่นแล้วครับแล้ววันนี้ความไม่ไว้วางใจความ